นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้ในหัวข้อจงระวังเรื่องคำพูดนะครับ จงระวังเรื่องคำพูดนะครับ1ยอห์นบทที่4ข้อที่5ถึง6นะครับบอกว่าเขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายโลกเหตุฉะนั้นเขาจึงพูดตามโลกและโลกก็เชื่อฟังเขา เราทั้งหลายเป็นฝ่ายพระเจ้า ผู้ที่คุ้นกับพระเจ้าก็ฟังเรา และผู้ที่ไม่ใช่ฝ่ายพระเจ้าก็ไม่ฟังเราดังนี้แหละเราทั้งหลายจึงรู้จักวิญญาณของความจริงและวิญญาณของความเท็จนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าพเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราขอการ ดูแลพระวจนะของพระเจ้าเหนือพวกเราทั้งหลายที่พระองค์จะทรงโปรดสอนเราผ่านถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราทั้งหลายจะเรียนรู้ร่วมกันที่จะเติบโตร่วมกันในการ ที่จะดำเนินชีวิตโดยการระมัดระวัง คำพูดของเราเพื่อเราเองจะดำเนินชีวิตอย่างเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดผ่านการฟังพระวจนะและก็การเรียนรู้พระคำพระเจ้าร่วมกันในเช้าวันนี้เพื่อเราจะได้นำหลักการของพระเจ้าไปสามารถที่จะ ใช้ทำการของพระเจ้าและก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลายจนกระทั่งเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ร่วมกันในนามพระเจ้าเอเมนนะครับ ก็ในบริบทนะครับ ในสมัยคริสตจักรยุคต้นนะครับอาจารย์ยอห์นนี่ มีความ ก็คือเขาจะมีความสับสนเรื่องความจริงของพระเยซูคริสต์นะครับ นั่นคือในช่วงยุคต้นของอาจารย์ยอห์นนะครับลักษณะของคนก็คือยังสับสนเรื่องความจริงของพระเยซูคริสต์ มีพวกที่ไม่รู้ความจริงก็ได้นำคำสอนที่สับสนเข้ามาเป็นพวกสอนผิด ผู้เชื่อที่ไม่มีความเข้าใจก็จะติดตามไป แต่ผู้ที่คุ้นเคยกับพระเจ้ารู้จักพระเจ้าก็ จะไม่เชื่อพวกนั้นนะครับ คริสเตียน ต้องมีความเข้าใจทุกเรื่องอย่างถูกต้องนะครับเรื่องของพระเยซูนี่เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจอย่างถูกต้อง หากผิดเพี้ยนอาจจะพลาดไป ไม่ถึงแผนการพระเจ้าที่ไปถึงซึ่งความรอดและเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าได้นะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ ต่อเนื่องมาจากเรื่องของพวกสอนผิดนะครับในข้อที่1ถึง3ได้กล่าวว่าให้เราพิสูจน์วิญญาณต่างๆโดยเฉพาะ พวกผู้พยากรณ์เท็จหรือพวกผู้เผยชนะเท็จนะครับข้อที่4บอกว่าเราเป็นฝ่ายพระเจ้าเป็นฝ่ายชนะแล้วพอมาถึงข้อที่5ถึง6อาจารย์ยอห์นก็บรรยายต่อไปอีกว่าเราจะสามารถรู้ได้ว่าวิญญาณไหนเป็นวิญญาณแห่งความจริงและวิญญาณไหนเป็นวิญญาณแห่งความเท็จนะครับและในข้อที่6บอกว่าดังนี้แหละเราทั้งหลายจึงรู้จักวิญญาณของความจริงและวิญญาณของความเท็จ เราสามารถรู้ได้ยังไงว่าใครมีวิญญาณเป็นอย่างไรนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้กล่าวถึงคนสองฝ่ายคือเขาเหล่านั้นที่เป็นฝ่ายโลกและเราทั้งหลายซึ่งเป็นฝ่ายพระเจ้าแน่นอนจากความหมายในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพวกที่อยู่ฝ่ายโลกก็คือพวกที่ ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้ายังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์หรือยังไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับ ที่ อยู่ในที่พระองค์ได้เสด็จมาเพื่อจะ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและก็ไถ่บาปเป็นแผนการของพระเจ้า และบางคนที่ อยู่ฝ่ายโลกเป็นคือกลุ่มไหนอีกก็คือกลุ่มคนที่ยังไม่ได้กลับใจบังเกิดใหม่กลุ่มคนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วก็ยังไม่รู้จักพระเจ้าจริงๆนะครับส่วนพวกเราหมายถึงเป็นคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าคือคนที่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้วกลับใจบังเกิดใหม่แล้วหันหลังให้บาปแล้วมีความสัมพันธ์ผูกพันกับ องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วมีชีวิต ที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแล้วนะครับแล้วก็มีความมั่นใจ คนทั้งสองฝ่ายนี้ก็คือดูง่ายสังเกตได้ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนนะครับคนทั้งสองฝ่ายนี้จะดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันอุปนิสัยต้องแตกต่างกันแน่นอนนะครับคนฝ่ายโลกก็ดำเนินชีวิตตามอย่างโลก ส่วนคนของพระเจ้าก็ดำเนินชีวิตตามอย่างพระเจ้านะครับแต่ที่น่าเสียดายคือคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนของพระเจ้าบางคน อาจจะยังมีอุปนิสัยเหมือนคนฝ่ายโลกอยู่ ยังคิดเหมือนชาวโลกอยู่ ยังพูดเหมือนกับชาวโลกอยู่อยู่ในกระแสของชาวโลกอยู่ความจริงถ้าเราเป็นคนของพระเจ้าจริงแล้ว อุปนิสัยใจคอของเราและคำพูดของเราการกระทำของเราจะเปลี่ยนไปหมดใช่ไหมครับเหมือนในโรม 12 ข้อที่ 2 อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยพระเจ้าใช่ไหมครับจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมใช่ไหมครับ คนฝ่ายพระเจ้าคือคนที่เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยแล้วโดยเริ่มต้นจากไหนครับข้างในใช่ไหมครับเมื่อพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งที่ดี ก็จะออกมาจากภายในที่เราเองเมื่อเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงร่วมมือกับพระเจ้าเราเข้าใจถึงพระเจ้าจะประทานจิตใจใหม่ให้กับเราและยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงสิ่งสารพัดเก่าๆก็ จะล่วงไปใช่ไหมครับสิ่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นกับเรา คนของฝ่ายพระเจ้าบางคนยังรับอิทธิพลจากกระแสของโลกอยู่ใช่ไหมครับวันนี้เรายังต้องระมัดระวังและต้องกลับใจใหม่นะครับเพื่อเราเองจะไม่พลาดไปจากลักษณะชีวิตที่พระเจ้าปรารถนาให้เราตอบสนองอย่างถูกต้องนะครับ นะคนของฝ่ายพระเจ้ากับคนของฝ่ายโลกต้องมีชีวิตที่แตกต่างกันพระคัมภีร์ตอนนี้จะกล่าวถึงเรื่องการพูดของคนชาวโลกก็มีภาษาชาวโลกและเขาก็ฟังกันเชื่อกันตามกันไปส่วนคนของพระเจ้าก็ต้องพูดภาษาของคนฝ่ายพระเจ้าซึ่งแตกต่างจากชาวโลก อย่าเอามาใช้รวมกันต้องแยกแยะให้ออกนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้โดยรวมแล้วเป็นเรื่องของกระแสโลกและก็ กระแสฝ่ายพระเจ้าซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เชื่อเข้าใจตามกระแสนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าเป็นการพูดการฟังการเชื่อตามนั้นนะคงจะตีความหมายได้อย่างกว้างขวางหลายเรื่องราวนะครับแต่วันนี้อยากจะเน้นเรื่องของคำพูดเพราะคำพูดออกมาจากใจใช่ไหมครับสิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจที่พระเยซูบอกใช่ไหมครับ นะมาดูด้วยกันนะครับหัวข้อว่าจงระวังเรื่องคำพูดนะครับเริ่มต้นข้อที่1อยู่ในข้อที่5นะครับบอกว่าเขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายโลกเหตุฉะนั้นเขาจึงพูดตามโลกและโลกก็เชื่อฟังเขาใช่ไหมประการที่1ลักษณะการพูดของคนฝ่ายโลกประการที่1นะครับลักษณะการพูดของคนฝ่ายโลกเขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายโลกไม่ใช่ฝ่ายพระเจ้าก็คืออยู่ตรงกันข้ามกับพระเจ้าเป็นปฏิปักษ์ ต่อพระเจ้านะครับมีทั้งพวกสอนผิดมีทั้งผู้เผยพระวจนะเท็จนะครับมีทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว พวกนั้นไม่ใช่พวกของพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเขาเหล่านั้นก็พูดตามโลกความหมายก็คือการพูดที่ไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับเป็นคำพูดที่ไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าใช่ไหมครับเป็นคำพูดเป็นความคิดเป็นการกระทำที่ไม่มีการรับผิดชอบต่อพระเจ้านั่นก็คือไม่มีความยำเกรงต่อพระเจ้าไม่ตระหนักว่าพระเจ้า อยู่เหนือ โลกนี้อยู่เหนือสวรรค์อยู่เหนือจักรวาลนี้พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทอดพระเนตรเห็นเราทุกวันเวลานาทีใช่ไหมครับเราจึงต้องเป็นคนที่ตระหนักระมัดระวังทั้งคำพูดความคิดของเราในความยำเกรงใช่ไหมครับพวกที่อยู่ฝ่ายโลกก็เชื่อฟังเขาชาวโลกชอบ และรักได้อย่างสบายๆโลกจะว่ายังไงก็จะว่าตามกันไปอะไรๆที่เคยตามกันมาก็จะทำตามกันไป โลกเคยสอนอะไรมาก็เชื่อฟังกันไป บรรพบุรุษว่าอย่างไรมาก็ทำตามเขาไปอะไรครับแม้จะเป็นการสอนผิดก็เชื่อตามกันไปอย่างนั้นนะครับก็จะไหลไปตามน้ำนะครับนั่นคือภาพอย่างนั้นนะครับ ไม่ค่อยจะมีใครที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเพราะไม่ตระหนักถึงความจริงนะครับเพราะว่าแท้จริงแล้วคนอาจจะเข้าใจว่านั่นคือความจริงแต่มันยังไม่ใช่ความจริงที่สูงสุดนะครับนั่นคือความจริงเหนือความจริงนั่นเองก็คือพระเจ้าที่ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตและเป็นความจริงใช่ไหมฮะแล้วก็มีความเชื่อบางอย่างที่อยู่ดูเหมือนจะจริงแต่ยังไม่ใช่ความจริงทั้งสิ้นดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังพระเยซูจึงบอกพระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นทางความรอดใช่ไหมครับให้เรามั่นใจว่าเป็นพระองค์เป็นทางความรอดไม่ใช่แค่ศาสนานะครับแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจริงๆพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างมนุษย์จริงๆเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าในฝ่ายจิตวิญญาณและพระเยซูได้ มายืนยันว่าพระองค์มาเพื่อจะเป็นทางนั้นเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถหลุดรอดพ้นจากบาปได้ โดยทางอื่นนะครับไม่ใช่โดยศาสนาโดยคำสอนของมนุษย์แต่โดยความจริงของพระเจ้าที่พระเยซูนั้นพระองค์เป็นทางนั้นและเป็นความจริงใช่ไหมครับความจริงก็คือความจริงนั่นเองความหมายพระองค์คือเป็นทางนั้นพระองค์เป็นไม่ใช่แค่มีความจริงนะครับแต่พระองค์เป็นความจริง ดังนั้นมนุษย์สามารถจะคิดได้ต่างๆนานาประการความเชื่อก็มีหลากหลายประเพณีก็มีเยอะแยะมากมายตามความคิดรูปแบบของ ต่างๆแม้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีบางเรื่องเราต้องขอบคุณบรรพบุรุษหรือเป็นแบบอย่างที่ดีในการ ขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่างที่ดีเราไม่ผิดหลักการพระเจ้าเราควรจะประพฤติและตอบสนองอย่างถูกต้องแต่มีความเชื่อความคิดบางอย่างที่ไม่ได้สอดคล้องกับความจริงซึ่งนั่นคือความจริงของชีวิตความจริงในความเชื่อที่ต้องเชื่ออย่างถูกต้องนะครับเราจึงต้องระมัดระวังไม่ว่าเป็นเรื่องของการกราบไหว้รูปเคารพหรือความเชื่อประเพณีต่างๆที่ ในทางไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาที่ไม่ได้นำไปสู่ความรอดหรือการเชื่อในการกระทำความดีของมนุษย์เองคิดว่าจะหลุดพ้นไปจากบาปได้พ้นจากกรรมจากเวรได้ไปสู่ความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่เราจะไปนำเสนอต่อผู้พิพากษาซึ่งเราไม่สามารถหลุดพ้นด้วยการกระทำความดีของเราได้เลยเพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาปที่ตั้งใจทำดีเฉยๆเท่านั้นเองนะครับพี่น้องเราจึงต้องเรียนรู้ระมัดระวังในการที่จะตอบสนองอย่างถูกต้องในความคิดนะครับถ้าเราคิดถูกคำพูดเราก็ถูกด้วยนะครับสิ่งที่ออกมาจากปากก็จะออกมาจากใจนะครับเราจึงต้องระมัดระวัง ความคิดของเราตั้งแต่เริ่มต้นก่อนจะพูดออกมาเรื่องของคำพูดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับคนฝ่ายโลกก็จะพูดตามอย่างโลกนะครับ พวกสอนผิดพวกพจนะเท็จก็พูดตามอย่างโลกนะฮะเบื้องหลังก็มาจากเหมือนกับมารเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็ได้บางคนอาจจะกลายเป็นอุปกรณ์ของมารแต่บางคนอาจจะพูดไปตามใจตามเนื้อหนังตามสภาพความคิดของคนแบบโลกนะครับคำพูดของคนฝ่ายโลกเป็นคำพูดที่ไม่ได้เป็นลักษณะของพระเจ้าเช่นการพูดมุสา อันที่หนึ่งก็คือการพูดมุสาหรือการพูดโกหก ซึ่งเป็นบาปชาวโลกก็ชอบอ้างว่าการพูดโกหกแบบไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เป็นไรชอบอ้างว่าโกหกทำให้คนอื่นสบายใจก็ไม่เป็นไรแต่ความจริงการโกหกก็คือการโกหกเป็นบาปไม่ต้องอ้างอะไรทั้งสิ้นอันที่สองการนินทานะครับเรามักจะนึกถึงแต่คนชอบนินทาเพราะคนประเภทนี้เป็นคนที่ไม่น่าคบเขานินทาคนอื่นได้เขาก็นินทาเราได้เหมือนกันนั้นไว้ใจไม่ได้คิดว่าตัวเองดีแล้วหรืออย่างไรเที่ยวไปนินทาคนอื่นเขานะครับส่วนคนประเภทที่เราไม่ค่อยพูดถึงก็คือคนที่ชอบฟังการนินทาแทนที่จะห้ามปรามไม่ให้เขาพูดใช่ไหมครับกลับสนอกสนใจแล้วก็ ร่วมวงสมทบเข้าไปนะครับเราจึงต้องระมัดระวังนะครับซึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนที่ไปนินทาว่าร้ายนะครับพูดแง่ลบนะครับต่างๆนะครับถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเราควรจะแก้ไขปัญหายังไงครับในคริสตจักรใน พี่น้องของเราเราควรจะแก้ปัญหายังไงในมัทธิวบทที่18ข้อที่15หากพี่น้องของท่านผู้หนึ่งทำผิดบาปต่อท่านจงไปแจ้งความผิดบาปนั้นแก่เขาทั้งสองเขา2ต่อ2ก่อนก็คือวงแคบที่สุดไม่ใช่กระจายใช่ไหมครับวงแคบที่สุดมีปัญหาแก้ปัญหาวงแคบที่สุดนะครับเท่าที่จะแคบได้ถ้าเขาฟังท่านท่านจะได้พี่น้องขึ้นมาเห็นไหมครับนี่คือ กรณีแรกอันที่ต่อมาแต่ถ้าเขาไม่ฟังในกรณีที่เขาไม่ฟัง ก็นำคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วยให้เป็นพยาน 2-3 ปากเพื่อจะยืนยันเพื่อจะหนุนใจเขาให้เขากลับใจใหม่ใช่ไหมครับว่าเขาทำผิดทำไม่ถูกต้องจริงเพื่อจะแก้ไขในส่วนที่ผิดนะครับเราไม่ได้เอาผิดเอาเป็นเอาตายอย่างนั้นแต่เราจะต้องการให้เขาได้เรียนรู้ในการกลับใจใหม่แล้วก็ยำเกรงพระเจ้าใช่ไหมครับเพื่อจะได้เขากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเหมือนเดิมนะครับอ่านต่อมาถ้าเขาไม่ฟังเขาเหล่านั้นจงไปแจ้งความต่อคริสตจักรถ้าเขาไม่ฟังคริสตจักรอีกก็ถือว่าเป็นคนต่างชาติหมายถึงว่า คนยิวจะมองคนต่างชาติว่าไม่ควรคบใช่ไหมครับนี่คือภาพเปรียบเทียบตรงนี้นะครับก็คือว่า ถ้า เราไปมีพยาน 2-3 ตอนแรก วงแคบก็คือ2ต่อ2 1ต่อ1ที่คุยกันแล้วเคลียร์กันไหมถ้าเคลียร์กันแล้วโอเคแต่ถ้าเขาเองไม่ยอมไม่กลับใจในกรณีที่เป็นปัญหา เราเองก็ต้องมีพยานเพื่อจะยืนยันเพื่อจะช่วยหนุนน้ำใจเขานะครับมีอีกคนหนึ่งไปแต่ถ้าเขาไม่ฟังอีกก็แจ้งความต่อคริสตจักรในวงกว้างมากขึ้นเพราะถ้าหากเขาเองยังทำผิดทำบาปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันอาจจะส่งผลต่อวิญญาณคนอื่นที่ไม่ถูกต้องได้และก็ไม่เป็นแบบอย่างเราจึงต้องเตือนระดับคริสตจักรหรือการลงวินัยนั่นเองเพื่อให้เขามีวินัยเพื่อเขาเองจะกลับใจเพื่อเขาจะเรียนรู้ที่จะไม่ประพฤติตัว ที่ไม่ถูกต้องนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเองจะเตือนระดับคริสตจักรจึงเราควรระมัดระวังในการคบหาเขานะเราต้องระมัดระวังขอบเขตเขาที่เราเองจะไม่ไปให้คนไปพูดคุยกับเขาถ้าเขาเองยังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อจะให้เขารู้เนื้อรู้ตัวนะครับเพื่อเขาเองจะกลับใจมาถึงพระเจ้าในที่สุดเพื่อจะได้เขากลับมาด้วยเช่นเดียวกันอันที่3การพูดเสียดสีเยาะเย้ยนะครับความหมายก็คือการ เสียดสีเยาะเย้ยเป็นคำพูดที่มีความตั้งใจที่อยากทำให้คนที่รับฟังนั้นรู้สึกเจ็บปวด ซึ่งรากฐานของคนพวกนี้ก็คือความไม่พอใจความอิจฉาริษยาความเกลียดชังนะครับความไม่ยอมรับนะครับ คือจิตใจที่ชั่วร้ายนะครับพระเจ้าไม่ชอบคนประเภทนี้นะครับใน2พงศกษัตริย์บทที่2ข้อ23ถึง24นะครับพระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับ2พงศกษัตริย์บทที่2ข้อ23 24บอกท่านได้ขึ้นไปจากที่นั่นถึงเมืองเบธเอลและขณะเมื่อท่านขึ้นไปตามทางมีเด็กชายเล็กๆบางคนออกมาจากเมืองล้อเลียนท่านว่าอันนี้พูดถึงเอลิชานะครับบอกว่า มีเด็กมาล้อเลียนใช่ไหมว่าบอกไอ้หัวล้านจงขึ้นไปเถิดไอ้หัวล้านจงขึ้นไปเถิด นะท่านก็เหลียวดูแล้วจึงแช่งเขาในพระนามพระเจ้านะครับและหมีตัว เมีย2ตัวออกมาจากป่าฉีกเด็กชายคนนั้นเสีย22คนนะครับคือเพราะว่ามีเด็กไปล้อเลียนผู้เผยพระวจนะตอนนั้นนะครับก็คือสุดท้าย โอ้เป็นไงครับ พระเจ้าทรงหมีมาจัดการนะครับฉีกเด็กชายเหล่านี้ตายหมดเลยนะครับโหดร้ายมากนะครับก็แต่เป็นภาพเห็นว่าอย่าแตะต้องผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดเจิมไว้ใช่ไหมครับอันที่4คือการตัดสินปรักปรำนะครับ การตัดสินปรักปรำก็คือ คำพูดที่ตัดสินปรักปรำคือการที่คนหนึ่งคนใดคนหนึ่งพิพากษาคนอื่นด้วยท่าทีที่ไม่อยากเห็นเขาดีขึ้น นั่นคือท่าทีแบบนั้นเขาเรียกว่าปรักปรำไม่มีท่าทีอยากให้เขากลับใจใหม่หรือให้เขาหลุดพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ ท่าทีที่อยากให้เขาล้มลงไม่ได้สนใจให้เขามีกำลังขึ้นมาอีกนั่นคือเรียกว่าการปรักปรำพระคัมภีร์ยอมให้เราตัดสินอย่างชอบธรรมได้แต่ไม่ใช่เพื่อการปรักปรำเขาเราจึงไม่ควรตัดสินปรักปรำใครไม่ว่าสถานการณ์ใดก็ตามพระเจ้าจะไม่ยอมให้เราใช้คำพูดของเราและท่าทีของเราที่ไม่ถูกต้องในการทำร้าย ชีวิตคนแต่การให้ มีการเตือนสติการ บอกกันการเตือนกันยังจะเป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับคนละกรณีกันคนละท่าทีกันนะครับที่เรามีการเตือนสติการแก้ไขชุดกันไม่ใช่เป็นการตัดสินกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการปรักปรำนะครับซ้ำเติมอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับโรม14ข้อ13ดังนั้นเราอย่ากล่าวโทษกันและกันอีกเลยแต่จงตัดสินใจเสียดีกว่าว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้สะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางของพี่น้อง สุภาษิตบทที่24ข้อ28อย่าเป็นพยานปรักปรำเพื่อนบ้านของเจ้าอย่างไม่มีเหตุและอย่าล่อลวงด้วยริมฝีปากของเจ้า มัทธิวบทที่7ข้อที่1ถึง2นะครับอย่ากล่าวโทษเขาเพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่านนะครับเพื่อว่าท่านทั้งหลายจะกล่าวโทษเขาอย่างไรพระเจ้าจะทรงกล่าวโทษท่านอย่างนั้นและท่านตวงด้วยเท่านั้น อันใด พระเจ้าจะทรงตวงด้วยเท่านั้น อันนั้นนะครับตรงนี้ก็คือเป็นภาพของการไม่ปรักปรำตัดสินแบบ เชิงที่จะจัดการจนกระทั่งเขาถูกทำลายนะครับนั่นคือไม่ใช่ภาพอย่างนั้นนี่คือภาพพระคัมภีร์ที่สอนเราตรงนี้นะครับว่าอย่าปรักปรำประการที่5นะครับการใส่ร้ายนะครับ การใส่ร้าย นะฮะคำพูดใส่ร้ายคือคำพูดที่ไม่เป็นความจริงเป็นสิ่งที่ทำให้ เป็นสิ่งที่จะให้เกิดผลร้ายกับคนอื่นโดยตั้งใจร้ายกับคนอื่นทำให้เขาเดือดร้อนนะครับยากลำบากวิวรณ์2ข้อที่10บอกผีมารซาตานนั้นมีชื่อพระคัมภีร์ ไว้เรียกว่าผู้กล่าวโทษพี่น้องเห็นไหมนี่คือวิญญาณของมาร นั้นคนที่เป็นฝ่ายโลกจะใส่ร้ายป้ายสีกันแต่คนของพระเจ้าจะต้องไม่ใส่ร้ายใครเพราะเป็นวิญญาณของผีมารซาตานใช่ไหมครับ เราเองจึงต้องมีวิญญาณของพระเยซูคริสต์ที่เราจะไม่ใส่ร้ายเหมือนกับพระเยซูไม่ได้ตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายพระองค์กลับไม่ปริปากใช่ไหมครับนั่นก็คือภาพอย่างนั้นประการที่6นะครับการพูดหยาบคายนะครับการพูดหยาบคายเอเฟซัสบทที่4ข้อ29ถึง30อย่าให้คำพูดหยาบคายออกมาจากปากท่านเลยแต่จงกล่าวคำที่ดีและเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟังและอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัยเพราะโดยพระวิญญาณนั้นท่านได้ถูกประทับตราหมายท่านไว้เพื่อวันที่จะทรงไถ่ ให้รอดนะครับเช่นเดียวกันเมื่อเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าการพูดจาของเราจะต้องเปลี่ยนไปนะครับคำพูดด่านะครับคำพูดที่ ไม่สุภาพใช่ไหมครับ ที่ พี่น้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราจึงต้องระมัดระวังและก็เปลี่ยนแปลงคำพูดความคิดจิตใจของเราให้ถูกต้องนะครับอันที่7การพูดแง่ลบ คือคำพูดที่ไม่สอดคล้องกับพระเจ้าพระเจ้านะครับขัดแย้งกับพระคัมภีร์ รากฐานคนประเภทนี้ก็คือความที่ไม่มีความพึงพอใจมีความขมขื่นในใจหรือเป็นประเภทขาดความเชื่อนะครับ จึงเกิดการพูดแง่ลบนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันที่8การพูดโอ้อวดนะครับ การพูดโอ้อวดก็คือการพูด เอาตนเองเป็นศูนย์กลางแทนที่จะเอาพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับ นะฮะ นั่นคือลักษณะคำพูดที่แสดงถึงความหยิ่งเป็นลักษณะของคนฝ่ายโลกความจริงนะครับเราไม่มีอะไร ดีเลยนะครับจำเพาะพระเจ้าครับเราจึงต้องมีท่าทีความถ่อมใจนะครับยำเกรงพระเจ้าพระคัมภีร์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะครับสุภาษิตบทที่27ข้อ2ว่าจงให้ คนอื่นสรรเสริญเจ้าและไม่ใช่ปากของเจ้าเอง ให้คนต่างถิ่นสรรเสริญไม่ใช่ริมฝีปากของเจ้าเองนะครับ1โครินธ์บทที่1ข้อ31เพื่อให้เป็นไปตามพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่า ให้ผู้โอ้อวดอวดองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ2โครินธ์บทที่12ข้อที่1นะครับข้าพเจ้าจำต้องอวดถึงแม้จะไม่มีประโยชน์อะไรแต่ข้าพเจ้าจะเล่าต่อไปถึงนิมิตและการสำแดงซึ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าอวด พระเจ้าดีกว่าใช่ไหมครับไม่ใช่อวดตัวเองใช่ไหมครับอันที่9การหลอกลวงนะครับคำพูดที่นำการหลอกลวงพระเจ้าก็ไม่พอพระทัยนะครับการพูดที่ตั้งใจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะครับนั่นคือการหลอกลวงโดยมีจิตใจที่ไม่ถูกต้องซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในการพูดโกหกโดยตรงนะ นะเช่นการพูดความจริงบางส่วน พูดเพียงบางมุมให้คนอื่นเข้าใจผิดนะครับ มัทธิวบทที่5ข้อ37นะครับจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่พูดแต่เพียงนี้ก็พอคำพูดเกินนี้ไปมาจาก ความชั่วหรือมาจากมารร้าย นั่นคือลักษณะของการพูดของคนฝ่ายโลกนะครับ เอเมนนะครับอย่างไรก็ตามเอาประเด็นที่1ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อพี่น้องจะมีเวลาในการได้ใคร่ครวญนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องลักษณะการพูดของคนฝ่ายพระเจ้านะครับ เอเมนเชื่อว่าพี่น้องจะมีโอกาสได้กลับไปทบทวนแล้วก็ เรียนรู้ในการพูดที่ถูกต้องนะครับเพื่อเราเองจะเป็นคนที่ใช้คำพูด เป็นสุภาพวาทะเป็นคำพูดที่มาจากจิตใจที่รับการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตอบสนองพระเจ้านะครับให้เราฐานเพื่อชีวิตของเราที่จะมีคำพูดที่ถูกต้องแล้วก็เป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าร่วมกันนะครับ เอเมนเราใจฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันครับข้าพเจ้าโมทนาขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าเข้ามา อธิษฐานร่วมกันเข้ามาพึ่งพาพระองค์ร่วมกันกับพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติท่ามกลางพวกเรา